อะเฮ้ยเล่เฮ้ย อะเฮ้ยเล่เฮ้ย พี่เสือพี่เสืออะโยโยโยแรปเตอร์เขาบอกแรปเตอร์ เสือพี่เสือบอกเป็นวัยรุ่นอเมริกาเฮยโยเฮยโยโยพี่เสือบอกอะโยโยโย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 เอออะโยโยโยเอออะโยโยโยอะโย เข้าป่าไปซะงั้น มาเออเออโอเคเออเออเออนั่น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  เออยกขาโชว์ด้วย
โชว์ด้วย
เลยครับมาเลยครับมาหาแม่เลยครับมาหาแม่เลยครับ มาเลยครับมาเลยครับโอ้โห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  เลยครับมาเลยครับมาหาแม่เลยครับมาหาแม่เลยครับ มาเลยครับมาเลยครับโอ้โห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  เร็ว
ฮะ
เป็นเหล็ก
เหล็ก
มาเลย
เอาใหม่เอาใหม่แล้ว
สันตทีบมาลูกเอามา
ฮะ
มันเป็นบัก
มันเป็นบักมันบริ
เล่นอยู่หน้าบ้านถนนอันนี้ของเล่นดีแต่ว่ารถมันหลาย มาเออเออโอเคเออเออเออนั่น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  เออยกขาโชว์ด้วย
โชว์ด้วยสวัสดีครับ ไป
มันเป็นถนนเหมือนกันคอนกรีตปะ
สวัสดีครับ ครับเสียง คนครับ ไปเล่นที่ตรงที่ใหม่ก่อนตรงไหนมันลื่น
บอตรงนี้มันก็เป็นภาคเล่นแล้วมันบ่คือ
เดี๋ยวไปเล่นที่ใหม่
โอเคเดี๋ยวไปต่อกันใหม่นะคะ กลับพ่อก็แบกนะคะตอนมาพ่อก็แบก โอ้ยเนาะอยากเล่นแห้งอยากเล่นแห้ง ใจเย็นๆครับใจเย็นๆใจร่มๆเดี๋ยวได้เล่นครับเดี๋ยวได้เล่น
เดี๋ยวเล่นกลับบ้านเลย
เดี๋ยวเล่นกลับบ้านเลยใช่ไหม ปาดคือสิเก่งแท้ดาว เล่นไปทางบ้านน้องมิ่งเนาะ มันจังสิเล่นได้
รถไม่มีด้วย
รถมันบ่ค่อยมีนำ
ตัวใหญ่ลี
แม่น <laughs> เก่งอยู่ โอ้โหโอ้โห
ไปเดี๋ยวไปติดตามตรงช่วง
เดี๋ยวเราไปต่อกันเลยนะคะพาน้องดาวกลับบ้านนะคะ วันนี้เราจะกลับบ้านกันแล้วครับทางนี้ผมเล่นได้ครับทางนี้ผมเล่นได้แต่ทางนั้นผมไปทำไมมันไม่เล่นไม่ได้ครับโอ้โหยิ้มด้วย
นะต้องตั้งตรงตรงตรง ปั๊บ เอา
เองเล่นเองนักเลงพอครับมาเลยครับโอ้โห
เฮ้ย
โอ้โหโอ้โห
แล้วจับตบหมวกกันน็อกแน่แน่แน่
โอ้ <laughs> มาเลยมาเลยมาเลย
เฮ้ย
มาเลย
ตันหัวเด็กๆไป
มานะครับกลับบ้านครับกลับบ้านครับ
เฮ้ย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 หมวกกันน็อก
<laughs>
สะพานหมวกกันน็อกบ่ เดี๋ยวได้พอตั้งรักกันไหมเฮา
ตั้งหลักก่อนตั้งหลักก่อนครับตั้งหลักก่อน
ยกขา เอา เดี๋ยวมันจะไปเอา
ขึ้นดีๆขึ้นดีๆ
ยกขา ยกขาไหมยกไหมยก นี่เดี๋ยว
หนูก็เหยียบเลิกๆเหยียบเลิกๆลูกเหยียบเลิกๆ
ขา ได้มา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 ได้เห็นบ่
พ่อบอกว่าให้เหยียบเลิกๆยกขาขึ้น
เอาไหมเอาไหม ยกขา
อ้วนยกขาขึ้น ยกขาดีๆเอาเร็วๆเร็วๆเร็วๆ
เดี๋ยวแล้วมันจะถึงบ้านง่ายไหมนี่ เดี๋ยว พอยกขา เดี๋ยวยกขา
เออนั่นล่ะมา มาเลย มาเลย มาเลย
อย่าห่วงหมวกกันน็อกนะเว้ย
มาเลย
คือห่วงหมวกกันน็อกอยู่
แบบนั้นเลยเหรอเลย มาเลยลุยเลยหุยหุยเลยหุย อ่ะหุยเลยหุยหุยกัดงวงด้วยกัดงวงด้วยหุยเลยหุย
มันไม่ใช่มันไม่ใช่
หุยเลยหุยอ่ะหุยเลยหุยอ่ะหุยจะก้าวขาค้ำใหญ่เลยแม่
นะ
มาเร็ว มาเร็ว มาเร็ว
มันไม่ตรง
โอ้ยสิเขาป่าเขาดงไปยัง มาเร็วมันจะถึงบ้านไหมนั่นเร็วเร็วเร็ว ว่าน มาเลยครับ ยังมันจะเล่นม้วนแต่หน้าบ้านจะของแต่เร็วๆ กลับบ้านครับกลับบ้านกลับบ้าน กลับบ้านครับกลับบ้าน เรามารับน้องดาวกลับบ้านกันค่ะ เร็ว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 มันสิฮอดบ้านจักเทื่อปะนั่นแม่แป้งคิดฮอดแล้วอุ้ยเล่หุย อาหุยเล่หุยเอออาหุยเล่หุยเออ เดี๋ยวดาวจะบอกว่าพ่อไม่ต้องประคองผม
เออเดี๋ยวให้เดี๋ยวให้เอายกขา
พ่อไม่ต้องประคองผมหรอกผมเก่งแล้วผมเล่นเองได้ เดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูมาเลยหุยเล่หุยเฮ้ยหุยเล่หุยเฮ้ออ่ะหุย
โอ้ ย
เล่หุยเฮ้อ
มันเข้าป่าเดี๋ยวยกขา ยกขา
มาเลย
ยกล้อ
ดูทำดูทำ
เดี๋ยวยกล้อเอายกขา
เร็วมันจะถึงบ้านไหมวันนี้เร็วเร็วเร็ว
ยกขายกขาไม่ต้องยกล้อไม่ต้องโชว์
ไม่ต้องโชว์แม่ FC ครับแม่ FC บาดเสียวมา
เอาป้าเลยโบ้ ต่อป้าเลยแม่
เขาปลาไปกินหญ้าเล่นสเก็ตเขาปลาไปกินหญ้าครับ
แล้วก็ฮอดบ้านแล้วเอา
เลยอ่ะหุยเล่หุยเอ้ยอ่ะหุยโอ้
โอ้ ยกล้อ
โอ้ยกล้อยกล้อยกล้อ
ทำไมไหม
อ่ะหุยเล่หุยเอ้ย
โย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 
อ่ะหุย เล่หุย
โย
อ่ะหุยเล่หุย
ใช่
พี่เสือ
โยเล่น
พี่เสืออะโยโยโย
อะไรโย
แรปเตอร์เขาบอกแรปเตอร์
โอ้
วัยรุ่นอเมริกา
รอ
โอ้ข่อยหูแล้วว่าลูกเป็นอย่างมันบอลอลื่นล้อมันบิด
เดี๋ยว
ล้อข้างหลังบิดเข้ามาข้างใน
ไหนยกขา
ล้อฝั่งนู้นล้อฝั่งนู้นเพื่อนนะ
เดี๋ยว
ฝั่งซ้ายฝั่งซ้ายอันท้าย
เดี๋ยวยกล้อเลย
อันท้ายอันท้าย
อ๋อยกขา
ไหนดู
เดี๋ยว
เห็นไหม ล้อมันบิดเข้ามาข้างในไหมนั่น
เอา
ใช่ไหม
เอา เล่น
พ่อลองดูศูนย์ดีๆ
สเก็ตเตอร์ เจอพี่เสือ
ไม่ใช่เล่นสเก็ตบอร์ด
บอด
เจอพี่เสือพี่เสือบอกเป็นวัยรุ่นอเมริกาเฮยโยเฮยโยโยพี่เสือบอกอะโยโยโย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 เอออะโยโยโยเอออะโยโยโยอะโย
โอ้ ยขอบปะ
เข้าป่าไปซะงั้น
โยนทิ้งโลด
ปาดโยนทิมโลดวาสัน
เอา
โยนทิมแม่ไผเจ็บเอา
แม่แจะเก็บไปบ้านน้ำเอาฝากเลย
งั้นถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้กับพวกเราด้วยนะคะ
ครับ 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 สวยๆบ๊ายบาย
สำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ